นี่มันเป็นพลังงานบางอย่างหรือเปล่า
ต้องใส่ใช้หมดเอิร์ธมุก
ถ่ายไว้ทีดิใครก็ได้ถ่ายไว้ทีดิ
โอ้โหบินได้
บิน
นี่มันกลุ่มพลังงาน
เรื่อยๆ
หรือเปล่า
ไอ้เมฟว่ะแม่เมฟถึง
ซูเปอร์แมน
หายแล้ว
เฮ้ยตัวลอย
หายแดง
หายแล้วก็ฟาด
โอ้เราเล่นไม่ได้ทีเนี่ย
โอ้
หยุดก่อน
โอ้พี่ตั้ม
เอาไอ้นี่มาอีกแก นี่แม่งมากัด
ใครพี่ดิว
อ้าว
ดูชื่อว่า
แดงแล้วเว้ยแดงแล้วเว้ย
ผมจะดูชื่อว่าใครเอาพี่หรือเปล่าหรือว่าใคร
แต่จะต่อยหัวเลย
พี่กายอ่านคิวเลยนะ
มูนบล็อก
ไหนพี่บีเดินพี่บี
พอถ่ายปั๊บ GM เล่น
ตัวแดงเดินไม่ได้ตัวแดงเดินไม่ได้
โอ้ย
เจ้าหาไปไหน
ตลกว่ะ
ฆ่าให้ตายดิจะได้เดิน
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
หายาก
เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ดู
เออเดี๋ยวออกไป
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ใครจำพาร์ทห้องได้บ้างเนี่ย
ต่อยหัว
ดูตอนเกิด
จากไหน
เอ้ยดูตอนเกิดดิ
มาดิ
หนู
มาดิ
ไม่ถูกเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
เป็นมวยนะเฮ้ย
อย่าเล่นสนับกันให้หมดอ่ะ
โอ้
โหถ้าสนามหมดอะมัน
วิ่งไป
เดี๋ยว
ข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้า
พี่เจกัน
อ้าว
เอายังเอายัง
พาร์ท42
ข้ามใหม่ข้ามใหม่
เดี๋ยวมันไม่ยอมเดิน
มาครับเองพี่วิทย์
มันแรก
เอ้ย42 42
เอาฆ่าที่แดงเลยค่ะโดดทีเดียว
Headshot
เดี๋ยวค่อยเดินใหม่
อ้วนอ้วนโอ้โห
นี่คือการฝึกวิชาเบาสำหรับพวกสเต็ปชาวล็อก โดดไปเลย ไอ้พวกน้องๆเดี๋ยวพี่จะโชว์สเต็ปเทพให้ดู ไหนโดดไปก่อนดิพวกมึงโดดไปไงวะพวกเจ้ายังอ่อนนะ จะเทียบกับข้ายังวัยเป็น100 ปีเดี๋ยวดูสเต็ปเทพแบบอาจารย์ชาวล็อก เฮ้ย
สุดยอดพี่
วิชาตัวเบา เอาแดงเลย
จบเลย
เลื่อนรถด้วย อาจารย์ อย่างค้าง แดงแดง แต่พอจะถึงพื้นแล้วไม่ได้